คืนราตรีสังสรรค์กลับไปกันครับ ลูกเสือตามระเบียบครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการลูกเสือชาวบ้านจังหวัดตรัง ท่านรองประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดตรัง ท่านวิทยากร ลูกเสือรุ่นพี่ และลูกเสือ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานราตรีสังสรรค์หรือ Guest Night ในค่ำคืนนี้นะครับกิจกรรมลูกเสือชาวบ้านนะครับก็ดำเนินการฝึกมาตลอดนะครับคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ มีความผูกพันกับลูกเสือชาวบ้าน มาตั้งแต่เกิดนะครับที่ว่าผูกพันมาตั้งแต่เกิดก็เนื่องด้วยว่าผมเกิดวันที่เก้าสิงหาคมซึ่งเป็นวันกำเนิดลูกเสือเลี้ยงชีวิตผมก็เลยผูกพันกับ ลูกเสือชาวบ้านตลอดมานะครับกิจกรรมลูกเสือชาวบ้านนั้นเป็นกิจกรรมที่ดีที่เป็นการส่งเสริมให้คนในชาติ มีความสมานสามัคคีกันตลอดมานะครับ และทุกครั้งที่บ้านเมืองมีปัญหาหรือวิกฤต มีความขัดแย้งกันทุกครั้งสิ่งแรกหรือกลุ่มมวลชนกลุ่มแรกที่เราจะนึกถึงก็คือกลุ่มมวลชนกลุ่มลูกเสือชาวบ้านที่จะสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน และสถาบันลูกเสือชาวบ้านเป็นสถาบันหนึ่งที่ ร่วมปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตลอดมาคงอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดมาสำหรับคืนนี้ก็เป็นกิจกรรมราตรีสังสรรค์ซึ่งเป็นการ จัดเลี้ยงสังสรรค์นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Guest Night Guest ก็เป็นการท่องเที่ยวหรือตลาดหรือว่า Night ก็กลางคืนก็เป็นการเที่ยวเพื่อสังสรรค์แล้วก็การมีงานเลี้ยงสังสรรค์กันระหว่างลูกเสือ ที่ฝึกและก็ลูกเสือรุ่นพี่และก็เป็นการตอบแทนครูฝึก วิทยากรนะครับนี่คือกิจกรรมสังสรรค์คืนนี้นะครับก็ ก็ขอให้กิจกรรมในการสังสรรค์คืนนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานราตรีสังสรรค์หรือ Guest Night ณ บัดนี้ครับ
เอาเจ้า วันนี้เฮ้ย เอามาลง ขอบคุณท่านประธานนะครับท่านเนติวิทย์ขาวดีผู้กำกับร้อย ปฏิบัติอาสาสมัครฟังแล้วบทเพลงลูกเสืออาละวะไม่เบื่อและต่อเพลงสักหา ฟังเสียงลูกเสือชาวบ้านเสียงดังกังวานและเบิกบานสุขใจ ถ้าดาวตะตามิ่งมองไฟทองเมฆฟ้ารำไร ให้เดือนรับละไกลลงลูกลายทำผิดหมายของดวงลูกลายทำผิดหมายของดวง ไปจอที่จะพูด ทำไมไม่มา เธอบอกให้ จะนอนจะเป็นไม่ได้ จะค่อยอันใด เป็นเพราะเหตุอันใดฝันใจและไม่มา ฝ่ายไอ้ทุกที่เลยครับ ไม่ ทำความเคารพแก่ผู้มีเกียรติ ทุกคนสมัครความไมตรีอารามวงคืนนี้สุขสีรื่นรมติงป้าติงป้าติงป้ามาสุขใจก็ได้รื่นรมพระอาทิตย์ทองอารมณ์สุขเอ่ยมา มารำร้องเพลงนำนางมาได้รำเฮฮาถึงดาวจะสุขและก็ลมกันนะยายวนวิญญา รมถึงดาวและสาวจะบุกสงสารสมสุขสนุกที่รมสุขทั้งโลกอโศกรวมรักทุกคนสมัครความไมตรีอารมณ์วงคืนนี้สุขที่รื่นรมติงป้าติงป้าติงป้าเรามาสุขใจและก็ได้รื่นรมรักที่จมและก็รมสุขเอ่ยรักที่จมจะรมสุขเอ่ย นวลนวลยาเลใจว่าเลโรตะเลไปงาน จะซื้อเปลยวนเพราะใจใจ ย้อนมาให้งงอนเช้าไฟเจอไฟ มองตา สายตาต้องมองกันรู้สึกเสียวใจหัวใจ รักเธอก็ไม่ได้ ลงแต่ก็ไม่ลงและแต่พะวงและเธอหน้า เธอจะงามวิไล เธอจะงามวิไลเหมือนดอกไม้อาทิตย์เธอถือมาเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา ไม่ไม่ไม่ได้ยุดให้ให้รำนานๆไม่ได้
เออ
ครับครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับ
ไม่ระวัง ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ลูกเสือจ้า
ปากกา
ไปไหนหมดแล้วลูกเสือจ้า
ล็อกไปนอนมันแล้วเด้อ
โอ้โห และ หลังจากที่เราได้สอยดาวสามเดือนเสร็จนะครับต่อไป จะเป็นการฉลอง เพื่อเป็น
เพราะว่าลูกพี่น้องลูกเชื่อเราตั้งใจสร้างรุ่ง
อ่าธรรมดานะครับ
ขอเชิญครับขอเชิญพี่น้องที่มาดูแลลูกหลานของสารเชิญครับเชิญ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 
เชิญเลยครับท่านแขกผู้เกียรติครับ
พี่น้องลูกเชื่อครับกินเลยครับกินเลย กับข้าวอยู่นี่แกงอยู่นี่ กวางปลีไปกลางกินข้าวไปกลางแต่ว่าแค่ผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเยี่ยมลูกแล้วนะก็ก็ก็เชิญนะครับก็เชิญก็เชิญก็เชิญทุกทุกท่านนะครับคือว่าเราเป็นกันเองบรรยากาศกันเอง
อ่ารู้สึกว่าเป็นกันเองนะ
กับบรรยากาศกันเอง
ให้คิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
กับเป็นพี่เป็นน้องเป็นอ่า
อ่า
ลูกหลานก็ต่างอยู่กับเรา
พี่น้องลูกเสือนะครับข้าวอยู่หน้านะครับข้าวแกงอยู่หน้าครับเชิญเชิญเชิญแล้วก็ใช้บริการได้ทุกร้าน
ทุกร้าน
เอานะครับไม่ว่ารุ่นพี่หรือว่าต่างท่านรุ่นเกียรตินะครับอ่ามารวมทั้งสั้นเลยนะครับน้องๆจากรุ่นศึกนะครับมามา พี่น้องลูกเสือสร้างของลูกเสือให้รักทุกคนนะครับ เราจะมีเพลง หวานหวานนะครับ เพื่อเป็นการฉลอง หลังจากที่เมื่อเราไม่เหน็ดเหนื่อย นะครับ การอยู่ข้างหน้านะครับเอาฟังเพลงหวานหวานจาก คณะดนตรีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สามห้า
ได้จะบอกกับฉันว่าไม่มีใคร ได้จะบอกกับฉันว่ารักฉันจัง บีบน้ำตาหยดเรื่องวันวาน
น้องๆจ้า มาโค้งที่บัตรด้วยเย้ น้องมีบัตรหนังนะลูก น้องมีบัตรหนังนะลูกไว้นะลูกหน้าหนักโค้งเลยไว้นะไปโค้งมาเลยไว้ไว้ไว้ น้องๆไปโค้งต้องออกมาเลยนะครับ อย่างที่คือจะแต่ ลองน้องลำลาวา เวลาคืน ตามกระบวนเลยครับ ชายเพลงคราวกีฬานี่ก็เป็นแควนที่ตะโกรง ตะโกรง ของพี่เลี้ยงไปช่วยแนะนำนะครับของเจ้าเด่น พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเที่ยวชาญจริงใจไม่ยอมไม่จะน้องรู้ใจไม่ได้รอเราแพ้เราไม่ท้อควันทน กีฬากีฬากีฬาพิเศษฮ่า ฮ่า กีฬากีฬากีฬาพิเศษยิ่งร้อนมีกังวลไม่เป็นคน คนลงมาดูคนไม่ยาก กีฬาคนตะลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศเราเนื้อขอเกิดแหวนคน
สวยๆกันทั้งนั้น
ค่ะน่ารักอ่ะ
ค่ะถ้าไม่สวยแล้วจะมาอยู่ที่นี่แหละคะ
ค่ะ เอาอย่างนี้ดีไหมครับตะวัน
ทำไม
ไม่เป็นการเสียเวลาจะได้พบกับเชิญชมนางงามเลยดีไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวได้ในยนจบนางงามของเรากันเลยนะคะ
เดี๋ยวน้องแนะนำชื่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะพบกับประเทศแรกค่ะประเทศสีแดง
นิวซีแลนด์ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
นะคะวันนี้ นางงามของเรานะคะ คนนี้ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ค่ะ
สามสิบหกสัดส่วนสามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบแปดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ผู้สัดส่วนแปดสิบแปดสิบแปดสิบนะคะผู้ส่งเข้าประกวดค่ะชมรมผู้สูงอายุจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะนึกว่าชมรม ชมรมขายหมูย่างนะคะ
ค่ะยกมือทั้งสองข้างขึ้นสูงสูงค่ะ
ยกมือค่ะ
สูงสูงเลยค่ะสุดแขน สุดแขนนะคะ
อุ้ยตายแล้ว
ทำไมคะ
พี่นิซี่
ค่ะ
อุ้ย
ทำไมเหรอ
นางงามทำไมมีขนจักรแร้ยาวขนาดนี้นะคะ
อ๋อ
คนรักแร้นะคะเป็นอะไรอาบาดอยากเล่นเนี่ย
อ่าเมื่อกี้ ไปเจอกับ อีเพียงทางห้องน้ำไหมคะ
ไปค่ะ
โอ้โหจริง อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นเค้ก ได้รางวัลนี้จะเอารางวัลไปให้ ไหนคะ
ค่ะ
แต่ไอ้ไอ้สีฟ้าค่ะ
ค่ะ สิว่าแต่เครื่องของใครล่ะคะเห็นล้อต้นมาตั้งลุย เครื่องใครคะ
ครูค่ะ
เครื่องของครูคะครู
ชื่ออะไร
ชี้ให้ดูค่ะ
ครูเย็นค่ะ
ครูครูเย็นนะคะ
ค่ะ
โอ้ในนี้นี่มันเหลือมาตั้ง มากมายนะคะนี่
ไม่ใช่ค่ะครูเย็นก็รักมานะคะ